ครับ มื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีการแต่งเหยื่อครับ แต่งเหยื่อตกปลานิล สูตรหนีปลาตะเพียน อันนี้ก็สิเป็นปังเขียวกับปังขาวครับ ปั่นละเอียด ปั่นแบบละเอียด อันนี้ก็สิเป็นหัวนะครับ หัวเสียงเมี่ยงนะครับ อันนี้หัวเสียงเมี่ยง ใส่ 2 กำนะครับ ส่วนผสมก็สิมีใบเตยครับ ใบเตย เลือกใส่ใบเตยเข้าไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็กะทิข้น กะทิข้น นี่ละตัวจัง ซีกะ ปวด หอมอีหลี โอ้ กลิ่นมาแล้ว อันนี้สูตรหนีปลาตะเพียนนะครับ อันนี้ครับ นมแมว ใส่หน่อยเดียวพอได้ครับ อันนี้ สูตรหนีปลาตะเพียน ลองใส่มาแล้ว กินดีครับ อันนี้สำคัญเลยนี่ มันก็สิมักนัวคือคนละว่าเนาะ ปลาก็ได้ อันนี้ครับ ผสมนะครับ คลุก คลุก คลุกให้เข้ากัน สูตรนี้บ่ต้องใส่น้ำนะครับ บ่ต้องใส่น้ำ กินดีคัก หนองปลาไหลเนี่ย คลุก คลุกให้เข้ากันเนี่ย อันนี้ปั้นตกได้เลยนะครับ ปั้นแล้วก็ตีตกลงไปเลยเนี่ย นี่ ผู้ใดมักเหนียวๆ เนียนๆ ก็ปั้นให้แห้งเสียเสีย ก็ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่ง ลองใส่มาแล้ว เมื่อวานนี้ไปแพมันก็ได้อยู่ประมาณ 20 กว่าตัวนี่แหละ หลุดไปหนึ่งนะครับ ปลาตะเพียนเด้ ลองใส่เบิ่งครับ ลองใส่เบิ่ง